มาต่อกันที่ในช่วงของซีรีส์สานพลังครูสพฐกันบ้างที่จะเป็นการนำเรื่องราวนะคะของครูดีในดวงใจของเราเนี่ยมาทำเป็นเรื่องราวให้กับทุกท่านเนี่ยได้รับชมแล้วก็รับทราบกันเพราะถือได้ว่าครูเนี่ยเป็นอีกหนึ่งผู้ที่เสียสละนะคะเป็นผู้ที่สามารถที่จะประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้กับลูกศิษย์นะคะนำลูกศิษย์ไปสู่เป้าหมายของการเรียนที่สูงที่สุดแล้วก็ได้รับประโยชน์จากการศึกษามากที่สุดด้วยนะคะคราวนี้มาดูกันที่สามอันดับค่ะ top three ในช่วงของซีรีส์สานพลังครูสพฐกันบ้างอันดับที่สามนะคะเป็นเรื่องราวของการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบโครงงานวิทยาศาสตร์สืบสานรักษาแหล่งเรียนรู้ชุมชนของคุณครูสิริชัยช่อฟ้าจากโรงเรียนแสนทองวิทยาจากสพปน่านเขตสองนะคะออกอากาศในครั้งที่สี่สิบสองค่ะประจำวันพฤหัสบดีที่สิบเจ็ดตุลาคมนะคะมียอดรับชมถึง สองพันสามร้อยหกสิบแปด ครั้งนะคะอันดับที่สองค่ะจะเป็นเรื่องราวของครูชายขอบนะคะโดยว่าที่ร้อยเอกสามารถนุธรรมโชติค่ะจากโรงเรียนตากใบสพมนราธิวาสออกอากาศเมื่อครั้งที่เจ็ดนะคะประจำวันพฤหัสบดีที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมียอดการรับชมถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ครั้งค่ะแล้วก็อันดับที่หนึ่งนะคะเป็นเรื่องราวของครูชายขอบเช่นเดียวกันแต่เป็นครูชายขอบผู้มอบโอกาสจากคุณครูไพรวรรณยาปันค่ะจากโรงเรียนบ้านกองม่องทะสาขาบ้านไลโวนะคะสพปกาญจนบุรีเขตสามออกอากาศเมื่อครั้งที่สามประจำวันพฤหัสบดีที่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมียอดการรับชมถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครั้งนะคะต้องบอกกับคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะคะว่าสำหรับการรายงานที่เป็นครั้งเนี่ยจะเหมือนกับการรายงานเอ่อเป็นการจำนวนครั้งเนี่ยเหมือนกับจำนวนแห่งที่ท่านรับชมอยู่หนึ่งแห่งแต่ว่าในหนึ่งแห่งเนี่ยก็จะมีผู้รับชมอีกเป็นจำนวนย่อยๆลงไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นท่านบางท่านมองว่าเอ๊ะมันจำนวนเป็นหลักพันเองเหรอแต่จริงๆถ้าเราแตกย่อยออกมาจำนวนจะเป็นหลักแสนกันเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวของครูดีในซีรีส์สานพลังครูโดยคุณครูไพวรรณยาปานเรื่องราวจะน่าสนใจขนาดไหนถึงได้มียอดรับชมมากขนาดนี้นะคะไปติดตามรับชมกันค่ะ
นี่คือโรงเรียนบ้านกองม่องทะ ห้องเรียนสาขาบ้านไลโว ที่ตั้งอยู่ในผืนป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก โดยมีเส้นทางห่างจากตัวอำเภอสังขละบุรีประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร แต่ใช้เวลาเดินทางกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ที่นี่เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีครูไพวันยาปัน เป็นหัวหน้าสาขา ที่คอยส่งต่อลูกศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่า ครูผู้มีอุดมการณ์จากครูอาสาที่ต้องการพัฒนาพื้นที่ธุรกันดารและหวังเพียงว่าหน้าที่ของครูพื้นที่ห่างไกล จะทำอย่างไรให้เด็กไปถึงฝัน
จุดเริ่มต้นของผมจากการเป็นครูอาสา ครูอาสาโดยที่ผมตั้งเป้าของผมเองว่าคือขอเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่มีครู โดยที่ผมไม่รู้ว่าไลโวมันคือที่ไหนแปดโมงเด็กยังไม่มาที่โรงเรียน แต่ผู้ปกครองบอกครูเคาะระฆังเลย แต่ในใจของผมเคาะระฆังยังไงยังไม่มีเด็ก แต่ก็คือรอบข้างพวกนี้ก็คือเป็นป่าหมดนะครับ พอเคาะระฆังเด็กหิ้วกระเป๋าออกจากป่าด้วยความที่เป็นครูก็ต้องถามเด็กว่าอนาคตอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรคำตอบที่ได้ส่วนใหญ่ก็คือทำไร่ปลูกข้าวทำไร่ปลูกข้าวจะเรียนต่อไหมไม่ครับไม่ค่ะ ครับ
วันนี้ถ้าลูกศิษย์ของเราทั้งหมดที่เราส่งมา ฟังเราอยู่ อยากจะบอกอะไรกับเขาคะ
รักและก็ห่วงเขาครับมากกว่า ถึงแม้ว่าบางบางกลุ่มเขาจะจบมีงานทำประสบความสำเร็จ แต่ด้วยความที่ที่เราเป็นครูเราก็คงยังยังรักและก็ห่วงเขา หรือแม้กระทั่งในบางบางคนที่เขาไปไม่ถึง คือตัวนั้นมากกว่า เพราะว่า เขาจะ เขาจะเดินต่อยังไง แล้วถ้าว่าวันหนึ่งถ้าผมไม่ได้อยู่ตรงตรงนี้ ผมไม่ได้ทำหน้าที่ตรงเนี้ย ครอบครัวของเขาจะจะส่งต่อลูกเขายังไง ตัวนี้มากกว่าครับ
นักเรียนกว่า หนึ่งร้อย คนใน สิบสี่ ปีที่ผ่านมา เป็นจำนวนเด็กๆที่จบออกไปจากโรงเรียนแห่งนี้ ที่ครูไพวันต้องทำหน้าที่มากกว่าครู คือทำอย่างไรที่จะหารายได้ให้มากพอ เป็นทุนการศึกษาส่งนักเรียนจนจบชั้นปริญญาตรี
แต่เพียงแค่ผม จะหาเงินที่ไหนให้ลูกเขาไปเรียนต่อ ผมไม่ได้บอกกับเด็กตรงจุดนี้ว่าผมไม่มีเงิน
คำตอบที่ได้คือการขายผลิตภัณฑ์ฝีมือของเด็กๆ เพื่อส่งต่อให้รุ่นพี่ของเขาได้เรียนหนังสือ
อยู่ในบัญชีเนี่ยหมื่นสี่พันเก้าสิบบาทส่งไปเรียนครับไปเรียนต่อได้ครับ
อยากเรียนจบชั้นสูงแค่ไหน
ปริญญา
ไม่เพียงภูริศเท่านั้นที่วาดภาพในเวลาว่าง เพื่อใช้เป็นทุนการศึกษาส่งให้พี่ๆเรียน และเงินส่วนหนึ่งเก็บฝากคุณครูไว้ ให้ตัวเองเรียนเมื่อต้องเข้าในระดับชั้นมัธยม แต่วสิยาและกันก็ภูมิใจที่ได้ขายภาพวาดของตัวเองเช่นเดียวกัน
ตอนนี้หนูมีรายได้จากการขายภาพเท่าไหร่แล้ว
สี่พันสิบแปด บาทนะใช้เป็นทุนการศึกษาครับ
เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบหก บาทค่ะ จะให้ทุนมาไปซื้อแบบพวกรองเท้าพวกเสื้อ ถ้าแบบมีเหลือก็จะฝากค่ะ
การเรียนสูงๆค่ะ เพื่อให้ครูหมดภาคภูมิใจในตัวหนูค่ะ ผมรักครูหมดครับ
พื้นที่แห่งนี้ถึงแม้จะห่างไกลจากตัวอำเภอสังขละบุรีเพียง ยี่สิบสี่ กิโลเมตร แต่ที่นี่ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ครูและนักเรียนจึงต้องเดินขึ้นเขาหลังโรงเรียนเพื่อไปดึงสัญญาณ
เอาลูกนี้ครับไปช่วยครูแบกของขึ้นไปบนเขาครับ ไปไปทำสัญญาณเน็ตครับ
แต่ผู้บริหารที่นี่ก็สามารถบริหารจัดการจนทำให้เด็กๆกลับมามีสัญญาณได้อีกครั้ง
ทางสพฐเองก็ได้มีการสนับสนุนสัญญาณผ่านดาวเทียมนะครับได้สนับสนุนอุปกรณ์มาแล้วก็ค่าใช้จ่ายทางด้านอินเทอร์เน็ตในแต่ละเดือนสามารถที่จะใช้การได้ในในระดับหนึ่งอีกอันหนึ่งที่บนยอดเขาที่อยู่ด้านหลังโรงเรียนเนี่ยจะมีสัญญาณโดยโรงเรียนสนับสนุนให้จัดหาอุปกรณ์ขึ้นไปดึงสัญญาณใช้กระจายไปในโรงเรียนและตั้งแต่ปี ส สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมาพระองค์พาก็ได้เข้ามาทรงงานในในพื้นที่สละวะไลโวทั้งสองสาขานี้ก็ได้อยู่ในโครงการของมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ของในหลวง ซึ่งก็ได้รับการดูแลพัฒนาในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านอัตรากำลังการส่งเสริมทางด้านการสัญญาณผ่านดาวเทียมทางมูลนิธิเองก็ให้ให้ความสำคัญแล้วก็สนับสนุนอย่างต่อเนื่องแล้วก็เกิดประสิทธิภาพครูสามารถใช้การจัดการเรียนการสอนเป็น ดี แอล ที วี การติดต่อสื่อสารการทำงานรายงานขายผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากศักยภาพของเด็กแล้วก็ของคุณครูเนี่ยที่เราชื่อว่าขายข้ามเขาออนไลน์ by กองบังทัสกูล
การหาทุนการศึกษาให้กับเด็กๆด้วยวิธีการขายข้ามเขาออนไลน์ทำให้ครูไพวันมีลูกศิษย์ที่จบในระดับชั้นปริญญาตรีไปแล้วถึงสองรุ่นหนึ่งในนั้นคือสีทองพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลมะการักษ์เด็กผู้หญิงที่ได้รับโอกาสและเป็นความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวคงนาดีที่จะไม่ลืมบุญคุณในครั้งนี้ของครูไพวัน
ดีใจဘာသာဝဒအောင်ကဲချခိုချတာဝဒလည်းကမဝလိုက်စရာဟောင်းခုဖသာတယ်လပါအလက်ကလည်းပြသည်မနေကောင်ဝဒနော်ချင်းနေတောင်းတယ်ဒီလက်ကက။
ผมเป็นคนที่แบบใจกว้างค่ะ ช่วยเหลือชาวบ้านทุกครั้งที่แบบชาวบ้านเดือดร้อนค่ะ ส่งน้องชายหนูจนเรียนจบม หก ค่ะ ตอนที่เราลำบากก็มีคนนี้แหละที่ช่วยเข้ามาช่วยพวกเราอย่างเงี้ย
นอกจากเห็นลูกศิษย์ได้ดีมีงานทำจะเป็นความสุขของครูหลังเขาคนนี้สิ่งที่นับได้ว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้คือเด็กๆของคุณครูได้มีโอกาสทูลเกล้าถวายภาพวาดและนิทานวาดด้วยมือแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาเพื่อนำขึ้นทูลเกล้าถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่สิบนั่นเองและนี่คือภาพความงดงามของครูผู้เป็นดวงตะวันชายขอบที่คอยส่องสว่างให้ดอกไม้ทุกดอกในป่าใหญ่แห่งนี้ได้เติบโตและเดินตามฝันเพราะอนาคตของเธอและเพื่อนคือความสุขของครูตลอดไป ปฐมพร อุทุมพิรัตน์ สิริวัลอินโตถ่ายภาพวรังคณาดอกกฐินนักประชาสัมพันธ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสามรายงาน